หลังจากที่ประกาศหยุดยิงเรียบร้อยแล้วแต่ไอ้ทุ่นระเบิดที่วางไว้เนี่ยมันไม่ได้หยุดดำเนินการอย่างนี้ถือว่ายังปฏิบัติการอยู่เมื่อวันที่ 9 หน่วยลาดตระเวนของไทยก็ขาขาดไปข้างนึงแล้วครับสิ่งเหล่านี้รัฐบาลต้องตอบโต้ทันทียกเลิกได้เลยครับสัญญา GBC ที่ทำที่มาเลเซียถือว่ายกเลิกได้เลยครับเพราะเขาละเมิดประเทศไทยเราไม่ต้องย้อนยุคไปไกลเบื้องหน้าเนี่ยตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยยิงมาก็ยิงไปถ้าไม่หยุดเราก็ไม่หยุด หลังจากที่ประกาศหยุดยิงเรียบร้อยแล้วถูกไหมประกาศหยุดยิงเรียบร้อยแล้วแต่ไอ้ทุ่นระเบิดที่วางไว้เนี่ย ถูกไหมมันไม่ได้หยุดดำเนินการอย่างนี้ถือว่ายังปฏิบัติการอยู่ได้หรือไม่ถ้าถามผมผมก็ตอบว่าได้เพราะเหตุผลอะไรเหตุผลใน13ข้อไม่ทำตาม2ข้อก็คือข้อหนึ่งให้เขมรที่วางกับระเบิดไว้บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะมาช่วยกันกอบกู้ถ้าทหารเขมรประเทศเขมรรัฐบาลเขมรปฏิเสธที่จะดำเนินการเรื่องนี้ นะครับปฏิเสธที่จะดำเนินการเรื่องนี้ดังนั้นเมื่อวันที่ 9 หน่วยลาดตระเวนของไทยก็ขาขาดไปข้างนึงแล้วครับ สิ่งเหล่านี้ รัฐบาลต้องตอบโต้ทันที ยกเลิกได้เลยครับ สัญญา GBC ที่ทำที่มาเลเซียถือว่ายกเลิกได้เลยครับเพราะเขาละเมิด ใช้อาวุธ ถ้าไม่มีใครไปเหยียบแล้วอาวุธยังไม่ได้ทำงานถือว่าไม่ละเมิด แต่ระเบิดทำงานแล้วถือว่าคุณละเมิด ข้อตกลงหยุดยิงที่ทำที่กัมพูชา บ้านเรากับบ้านเขาติดกันเกิดปัญหากันต้องไปคุยบ้านที่สามไอ้บ้านที่สามมันจะรู้ดีเท่ากับเรารู้จักบ้านเราเขารู้จักบ้านเราได้อย่างไร นั่นแสดงว่าคนชั่วก็จะลากคนอื่นมาปกป้องเอาคนอื่นมาเข้าข้างตัวเองเพื่อให้ตัวเองนั้นชอบธรรม นะฮะปฏิบัติการของตัวเองชอบธรรมแต่ประเทศไทยเรา ไม่ต้องย้อนยุคไปไกลเอา เบื้องหน้าเนี่ยตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยยิงมาก็ยิงไปถ้าไม่หยุดเราก็ไม่หยุด อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราพูดนักพูดหนาว่าเราเหนือกว่าแต่เหนือกว่าแล้วไม่ทำอะไรมันไม่มีอะไรเหนือเลยครับ แต่นั้นวันนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญเราเนี่ย ต้องไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกการที่ไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกนั่นหมายความว่าอีก50วัน พลโทบุญสินพาดกลางเนี่ย จะเกษียณราชการ ถ้าเกษียณราชการนั่นหมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนม้ากลางศึกใช่หรือไม่คำตอบว่าใช่แล้วเรามีวิธีการยังไงที่จะไม่เปลี่ยนม้ากลางศึก พรรคทางเลือกใหม่ขอนำเสนอว่ากรณีที่ไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกเกษียณก็เกษียณไปตามตัวบทกฎหมายเกษียณตามอายุราชการว่าไปแต่ก็เลื่อนพลเอกบุญสินพาดกลางเนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพราะว่ารองแม่ทัพภาค2ทำงานเนี่ยคู่หูมากับแม่ทัพภาค2ก็คือบุญสินพาดกลางดังนั้นถ้าเลื่อน พลโทบุญสินภาคกลางไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังประสานงานกับรองแม่ทัพซึ่งจะขึ้นมาเป็นแม่ทัพภาคสองนั่นหมายความว่าศึกครั้งนี้เราจะดำเนินการได้ต่อเนื่องและสอดคล้องรัดกุมยาวนาน ลบเท่าไหร่เราก็ชนะไม่มีวันแพ้ คำถามว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็น ทหารแต่ไม่ตั้งนั่นหมายความเป็นเกมของรัฐบาลหรือเปล่า